สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมอินทผลัมสดๆจากต้น สดๆจากสวนเลยค่ะ เจ้าของสวนตัดมาขายเองเลยค่ะ ใหม่ๆสดๆหวานกรอบดีคักจ้า พิกัดก็อยู่ที่ถนนพระยาสุเรนทร์ค่ะ ถนนพระยาสุเรนทร์นะคะ เขตคลองสามวา ซอย 31 นะคะ เพิ่งจะเริ่มขายมื้อนี้ค่ะ ก็คือวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือผ่านไปผ่านมา ก็ลองแวะซื้อแวะชิมเบิ่งเด้อค่ะ โลละ 170 บาทค่ะ ถือว่าถูกมากเลยค่ะ โลละ 170 บาทนะคะ แล้วแม่ค้าก็ใจดีค่ะ ให้ชิมได้ทุกพวงเลยค่ะ ชิมได้ทุกพวงเลยค่ะ ถ้ามักพวงใดก็บอกแม่ค้าได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สดกรอบหวานดีค่ะ แล้วก็หลายมากๆค่ะ มีให้เลือกหลายขนาด ชอบแบบใดก็เลือกได้ตามใจเลยค่ะ แนะนำเลยเด้อค่ะ อินทผลัมสดๆจากต้น สดๆจากสวนเลยค่ะ